สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในเมืองมาตามซื้อมะละกอร้านพี่ดำเป็นร้านของคนแอฟริกา ได้ที่จอดไม่ไกล ลูกชายไปกดที่จอดรถมาจ่ายไป 70 เซนต์จอดได้ถึง 17นาฬิกา11 ตอนนี้ 16นาฬิกา11 ก็ชั่วโมงหนึ่งไปตามไปกันเลยค่ะ ตั้งเอาไว้แบบนี้เวลาตำรวจเขามาตรวจเขาเห็นเขาก็ผ่านไป ถ้าเขาไม่เห็นเขาก็จะเขียนทะเบียนรถเรา เราก็จะเสียเงิน ไม้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองสวยมาก เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นไปข้ามตรงไฟเขียวไฟแดง โอ้ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย อันนี้เป็นที่จอดจักรยาน แล้วก็จอดรถมอเตอร์ไซค์โมเปดอันนี้ในเมือง ซื้อมะละกอเสร็จแล้ว ก็จะไปซื้อของกินที่อาร์ดี้ต่ออาหารสำหรับ1อาทิตย์ ฝนตก อากาศที่นี่ก็จะแย่ๆ มีทุกฤดูกาลในวันหนึ่งบางทีก็แดดลมฝน ใบไม้ก็เปลี่ยนสี มาถึงอาร์ดี้แล้ว ต้นไม้สวยมาก เดี๋ยวพ่อบ้านกับลูกชาย ไปเอารถเข็น ไปซื้อของกลับมาถึงบ้านแล้ว มาดูของร้านพี่ดำก่อนได้อะไรบ้าง ได้มะละกอมา2ลูกสดๆเลย ค่อยห่อผ้าเช็ดจานที่สะอาดเอาไว้ในตู้เย็นจะได้เก็บนานๆพริกถุงละออย20ได้มา2ถุง วิก็จะซื้อพริกแบบนี้แหละมาแช่ไว้กินได้นาน ได้ฝรั่งมา ฝรั่งเม็ดแดงๆแบบบ้านเรา อันนี้3ออย50ก็ได้แค่นี้แหละของร้านพี่ดำมาดูของอาร์ดี้ต่อ นี้ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วก็จะทำ Advent Calendar อันนี้เป็นกระดาษที่สำเร็จแล้วเป็นบล็อก4 ยูโรแล้วก็พับตามนี้เดี๋ยวค่อยทำกัน ได้หมูสับมาแพ็คหนึ่ง ได้หมูคอตเลต ได้ทับทิมมาสองลูก ออย 10 เซน ช่วงนี้ทับทิมกำลังออก ไม่รู้หวานหรือเปล่า ลองดูก่อน ผักกาดขาว ต้นหอม ช่วงนี้อากาศหนาว เผื่ออยากทำสุกี้จานด่วนกิน ก็ซื้อมาเก็บไว้ <laughs> ขนม แป้งมาทำขนม ชีสสำหรับมาทำอาหารฝรั่ง วิก็จะทำตัวนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันเวลาวิทำ เป็น Mandeln เอาไว้ทำขนมเค้ก ใกล้จะเทศกาลปีใหม่เขาก็จะมีมาขายลดราคา 99 เซนต์ ได้มาเยอะเลย นี่ผงทำฟริกาเดนสำเร็จ เรมูราเดน หนึ่งขวด ได้เฟรนช์ฟรายแช่แข็งมาหนึ่งถุง อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ นี่ก็ได้ซอสมะเขือเทศ อันนี้ครีมซื้อมาสองแบบ แบบนี้จะกินกับมันฝรั่ง แบบนี้จะกินกับแตงกวา กับพาปริกาแบบนี้ เป็นผลไม้ เป็นอาหารว่าง ตอนเย็นๆ เวลาลูกดูทีวี วิก็จะปอกให้ลูก ไม่ให้เขากินช็อกโกแลตเยอะ องุ่นไร้เม็ด ช่วงนี้ผลไม้ราคาแพง เข้าหน้าหนาวแล้ว ชีส น้ำส้มแบบเป็นกล่อง เวลาลูกไปโรงเรียนหรือว่าวิไปเดินทาง หรือไปในเมืองกับเพื่อน หรือไปไหนก็ได้ พกพาสะดวก ใส่รถไว้ก็สะดวก แล้วก็กินทีละกล่องหมดก็ทิ้ง ไม่ต้องเอาขวดใหญ่ไป แบบพกพา โอ้ กระดาษทิชชู่สองแพ็ค สำหรับเช็ดจมูก น้ำมันทานตะวันวันนี้ได้มา น้ำตาล 1 กิโล นมจืดสองกล่อง แบบนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็เก็บได้ มะนาวสองพวง เนยแข็งสองก้อน ผงฟริกาเดนได้มาสองถุง เห็ดกระป๋อง อันนี้แบบหั่น 59 เซนต์ต่อหนึ่งกระป๋อง นี่ก็เนยแข็งเหมือนกันแต่คนละแบบ ซอสมะเขือเทศแบบธรรมดา ฮอทดอกฝรั่ง วันนี้จ่ายไป 55.92 เซนต์ เดี๋ยววิเก็บของเข้าที่ก่อนค่ะ วิก็จะมาล้างองุ่น ทับทิมวิก็จะล้างเขาก่อน เพราะว่าเปลือกเขาโดนคนจับเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครล้างมือไม่ล้างมือบ้าง เวลาเราหั่นน้ำเขาหยดลงใส่จานก็จะได้ดูไม่สกปรก ก็จะตัดหัวเขาออก อันนี้สุกแล้ว วิอยากกินแบบสุกๆ เป็นฝรั่งเม็ดแดง อันนี้ยังดิบอยู่เลย นี่เป็นเบียร์เน่นของเยอรมัน จะมาจัดผลไม้ใส่จาน องุ่น องุ่นให้พ่อบ้านไปกินที่ทำงาน ปิดฝา นี่ก็จะหั่นใส่จาน กินตอนเย็นนี้ แต่อันนี้วิกินไม่ได้ วิแพ้คัน เอาสองลูกเลย เม็ดเขามีนิดเดียว เอาออกหน่อยหนึ่ง โอ้ย ทับทิมนี้วิจะหั่นใส่อีกจานหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่งจานผลไม้ นี่ทับทิม วิก็จะไม่หั่นให้เขาโดนเม็ด ถ้าโดนเม็ดเขาจะแกะลำบาก น้ำเขาก็จะหยด ผลไม้ก็ปอกใส่จานเสร็จแล้ว วันนี้ลูกชายจะกินซุปมันฝรั่ง วีก็กินส้มตำมะละกอที่ซื้อมาวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ